พูดถึงในส่วนที่เราเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิด ครูขอย้ำตรงนี้อีกทีนะครับความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดทำไมครูถึงต้องย้ำเพราะว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดกันไปแล้วล่ะนะเราพูดกันไปแล้ววันนี้เราก็ต้องทบทวนก่อนที่เราจะขึ้นในประเด็นต่อไปนะฮะเราก็จะต้องทบทวนก่อนที่เราจะขึ้นในประเด็นต่อไปนะฮะทีนี้การที่เรามาทบทวนครั้งนี้นะหนูสังเกตรูปภาพบนกระดาน เราจะพูดถึงในส่วนของความสัมพันธ์นะฮะระหว่างภาษากับความคิดสองคำนี้เนาะเราจะมาดูกันว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรซึ่งเขาบอกแล้วว่าภาษากับความคิดมันเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ลูก คำว่าเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่คือมันคู่กันเหมือนเงาตามตัวไง หนูจำได้ไหมคำประพันธ์นะที่ครูได้เล่าไปในครั้งที่แล้วนะฮะว่า เปรียบเสมือนกล้องที่ใช้ส่องความคิดใช่ไหมฮะภาษาเปรียบเทียบกล้องส่องความคิดภาพน้ำจิตอาจเห็นได้เด่นใสคำประพันธ์บทนั้นน่ะมันแสดงให้เห็นว่าเนี่ยคือปฏิกิริยาลูกโซ่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดนะฮะ รูปที่หนึ่งหนูมาดูรูปที่หนึ่งก่อน นี่ทบทวนครั้งที่แล้วนะรูปที่หนึ่งรูปที่หนึ่งจะมีวงกลมทึบใช่ไหมลูกวงกลมทึบกับวงกลมโปร่งแล้วก็ขอบของมันจะเป็นกรอบจุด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 เป็นเส้นประนั่นหมายความว่าความคิดที่หนึ่งเนี่ยไม่ถูกจำกัดลูก ความคิดในแบบที่หนึ่งเนี่ยไม่ถูกจำกัด ก็คือไม่ปิดกั้นความคิดหนูจะคิดอะไรก็ได้หนูจะคิดยังไงก็ได้แต่ขอให้หนูคิดไม่ปิดกั้นความคิดก็เหมือนน้ำไม่เต็มแก้วนะเราเรียนอะไรเข้าไปเราเห็นอะไรเข้าไปเรารู้จักคิดเรารู้จักวิเคราะห์เรารู้จักวิจารณญาณก็เป็นการเพิ่มความรู้เข้าไปให้กับตัวเราเองดังนั้นลูกศรที่เข้าไปเนี่ยคือองค์ความรู้ต่างๆคือองค์ความรู้ต่างๆพอเราเก็บความรู้ทุกอย่างได้เต็มที่เรามีการประมวลผลมีการวิเคราะห์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมีความคิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถพูดเล่าให้คนอื่นฟังได้ เราก็จะมีการถ่ายทอดภาษาออกมาเนี่ยวงกลมใสๆครูก็เลยต้องทำเป็น ลูกศรชี้ออก โอเคไหมลูกเนาะในขณะเดียวกันพอจบไปหนึ่งเซต ในชีวิตประจำวันของเราทั้งวันเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่องเดียว แป๊บหนึ่งเราคิดเรื่องที่หนึ่งแป๊บหนึ่งเราคิดเรื่องที่สองแป๊บหนึ่งเราคิดเรื่องที่สามเราคิดตลอดเวลาดังนั้นถ้าเราไม่ปิดกั้นความคิดเราก็สามารถคิดได้เรื่อยๆลูก โอเคไหมเราสามารถใส่ความรู้ใส่ความคิดของเราไปได้เรื่อยๆพอเรามีความรู้ความคิดเรื่อยๆปั๊บเราก็สามารถพูดได้ เนี่ยเหมือนหนูเรียนจบไปเรื่องหนึ่งสองเรื่องเนี่ย หนูใส่ความคิดของหนูลงไปแล้วหนูใส่ความรู้ของหนูไปแล้วหนูต้องสามารถเล่าออกมาได้ละเพราะหนูเรียนไปสองคาบแล้วเนี่ยหนูก็จะถ่ายทอดออกมาได้นะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นปฏิกิริยาเนี่ยใส่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็กระจายความคิดออกไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นมันก็เลยมีคำเปรียบเทียบนักเรียนสังเกตไหมว่าคนที่เขาเป็นนักพูดเด็กๆขาคนที่เขาเป็นนักพูดเนาะหนึ่งคนสามารถพูดได้ 3-4 ชั่วโมงอ่ะทำไมเขาพูดได้นานขนาดนั้นลูกเพราะเขาคิดตลอดเวลาลูกในสมองของเขามีการคิดอย่างเป็นระบบเขาคิดตลอดเวลานะมันก็เลยทำให้เขาสามารถคิดไปพูดไปคิดไปพูดไปคิดไปพูดไปได้ตลอดเวลา นะฮะเพราะว่าภาษากับความคิดเป็นของคู่กันลูกคนเราอยู่โดยไม่ใช้ภาษาไม่ได้เราคิดอย่างเดียวเราไม่พูดเราก็อึดอัดใช่ไหมฮะคิดอย่างเดียวเก็บเอาไว้ในใจก็อึดอัดดังนั้นหน้าที่ของคนเราโดยปกติเราก็จะพูดออกมานะฮะบางคนอาจจะพูดมากพูดน้อยอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะพูดเก่งพูดไม่เก่งก็แล้วแต่นะฮะแต่แน่นอนมันต้องมีนะฮะเราไม่สามารถปิดกั้นไว้ที่ตัวเองได้นั่นคือรูปที่1นะฮะดังนั้นแสดงให้เห็นว่าถ้าความคิดไม่ถูกจำกัดนะภาษาของเราก็จะพัฒนาไปด้วย การใช้ภาษาของเราก็จะพัฒนาไปด้วยนะฮะใครที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะเรื่องลูกลองอธิบายให้เพื่อนฟังลองติวให้เพื่อนฟังนะมันก็เท่ากับว่าเราสามารถพัฒนาตัวเราเองด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ แต่ในรูปที่2ตรงกันข้ามเลยนะฮะรูปที่2ตรงกันข้ามเลย กรอบเป็นเส้นทึบใช่ไหมกรอบเนี่ยเห็นไหมวงกลมเป็นเส้นทึบหมดเลยแสดงว่าความคิดถูกจำกัดลูกความคิดถูกจำกัดคือจำกัดไว้ไม่ให้คิด หรือไม่ที่จะเริ่มคิด อยู่ไปวันๆวันนั้นแหละไม่คิดอะไรเลยอยู่เรื่อยๆลอยๆนะไม่ได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองเลยนะฮะไม่ได้คิดอะไรเลยในชีวิตนี้ใช้ชีวิตไปอย่างนั้นแหละนะฮะภาษาของเราก็จะหายไปด้วย สังเกตลักษณะวงกลมลูกเห็นไหมภาษาของเราจะเล็กลงไปเรื่อยๆเพราะความคิดมันมีอยู่แค่นี้ลูกเหมือนเรามีหีบสมบัติข้างในนี้มีสมบัติต่างๆมากมายเลยเต็มหมดเลยนะ เราใช้ภาษาก็เหมือนเราความคิดเนี่ยออกไป เราใช้ภาษาเนี่ยก็เหมือนเราความคิดออกไป พอเราเอาความคิดออกไปปั๊บไอ้เจ้าความคิดเดิมมันก็เหลือน้อยใช่ไหมเพราะมันถูกใช้ออกไปแล้วมันก็เหลือก้อนเล็กลงเล็กลงเล็กลง พอเหลือก้อนเล็กลงปั๊บเราก็ใช้ภาษาถ่ายมันออกไปอีกเราก็ถ่ายมันออกไปอีก น้ำในแก้วก็เลยถูกปล่อยออกไปเรื่อยๆความคิดก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆสมองเราก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเราพูดอะไรไม่ได้แล้วลูกเพราะมันจบแล้ว การใช้ภาษาของเราก็ไม่สำลิดผลแล้วเพราะเราไม่มีอะไรจะพูดแล้วเราไม่มีอะไรจะสื่อสารแล้วภาษาของเราก็เลยถูกจำกัดไปด้วย นะฮะภาษาของเราก็เลยถูกจำกัดไปด้วยนักเรียนเปรียบเทียบง่ายๆลูกเหมือนคนที่เขาหูหนวกอะค่ะเขาหูหนวกอะเหมือนเขาถูกปิดโสตประสาทไปแล้วหนึ่งประการใช่ไหมดังนั้นพอเขาไม่ได้ยินคนอื่นพูดอะเขาก็เลยไม่พูดไง หนูเข้าใจไหมลูก ที่เขาไม่พูดอะ คนหูหนวกอะเขาจะเป็นใบ้ไปด้วยเนาะโดยปริยายนะลูกนะคนที่หูหนวกอะคนที่เป็นหูหนวกมาก่อนอะเขาจะพูดไม่ได้นะเพราะเขาไม่ได้ยินลูกเขาไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้รับสารเข้าไปนะฮะเขาก็เลยคิดไม่ได้เขาก็เลยไม่ได้ใช้ความคิดอะนะฮะ หรือบางครั้งเขาอาจจะอึดอัดเพราะเขาคิดเขาเห็นไงแต่เขายังมีดวงตาใช่ไหมมีดวงตาสัมผัสมีจมูกมีมือได้จับได้ต้องเขาก็คิดได้แหละแต่เขาพูดออกมาไม่ได้อะมันก็เลยมีการส่งภาษาด้วยท่าทางยิ่งถ้าเราไม่เข้าใจภาษามือก็จะลำบากเข้าไปอีกนะฮะนี่คือครูเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่าภาษามีความสัมพันธ์กับความคิดในลักษณะนี้นะฮะอ่ะนี่แหละคือการบ้านข้อที่1เมื่อกี้เนาะ อ้าวทีนี้ หนูเข้าใจภาพของภาษากับความคิดแล้วเนาะว่าภาษาถ่ายทอดความคิดได้อย่างไร นะฮะอ่ะครูไปประเด็นต่อไปได้ไหม ไปได้ไหมเอ่ย ยังอยู่เป็นเพื่อนครูเนาะ อยู่ไหมเนี่ยแอบเช็คดีกว่า เดี๋ยว โอ้โททันทีโอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วโอ้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> อยู่เป็นเพื่อนครูก่อนเนาะใครมาเพิ่มเดี๋ยวค่อยแจ้งชื่อท้ายคาบนะครับ อ่ะต่อไปมาดูวันนี้เราจะเข้าในส่วนประเด็นสำคัญของเราก็คือรูปแบบและวิธีการคิดเราจะมาดูกันว่าการคิดที่หนูมีอยู่ทุกวันเนี่ยในที่เราใช้กันทุกวันตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีรูปแบบและวิธีการคิดอยู่กี่รูปแบบแล้วก็ที่สำคัญคือเป้าหมายของการเรียนเรื่องนี้ก็คือหนูสามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของหนูได้นะหนูสามารถใช้กระบวนการคิดในการแก้ปัญหาได้นั่นเองนะฮะ อ่ะมาดูการคิดรูปแบบที่หนึ่ง หนูรู้จักไหมคำนี้ คิดวิเคราะห์แยกแยะ คิดวิเคราะห์แยกแยะบางคนบอกครูขาคอวโย มาแล้วคิดวิเคราะห์แยกแยะนี่คือรูปแบบการคิดนะการคิดแบบที่หนึ่งเราเรียกการคิดวิเคราะห์ การคิดแบบวิเคราะห์นะดังนั้นชื่อมันบอกอยู่แล้วลูกชื่อมันบอกอยู่แล้ว คิด วิเคราะห์ และสุดท้ายคือแยกแยะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าทั้งคิดทั้งวิเคราะห์และแยกแยะดังนั้นลักษณะของการวิเคราะห์คือการแยกแยะ keyword คุณจะทำตัวสีแดงไว้เนาะ keyword คือการทำตัวสีแดงไว้ คือการแยกแยะสิ่งที่จะต้องพิจารณาต่างๆออกเป็นส่วนๆมันมีเรื่องอยู่หนึ่งเรื่องสมมุติมันมีข้อความให้หนูอ่านหนึ่งเรื่องและโจทย์บอกให้หนูวิเคราะห์ข้อความตรงเนี้ย หน้าที่ของหนูคือหนูต้องแยกออกเป็นส่วนๆแยกออกเป็นด้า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 นนั่นคือหน้าที่ของเรานั่นคือการคิดแบบวิเคราะห์ ประการที่สองจะเป็นการแยกองค์ประกอบ อันนี้ไม่ได้ต่างกันกับการแยกแยะเลยก็คือแยกเป็นส่วนๆนั่นแหละนะฮะและพอแยกแยะแล้วเราต้องพิจารณาว่าแต่ละส่วนเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะฮะต้องหาความสัมพันธ์ของแต่ละส่วนนั้นให้เจอเนาะดังนั้นสมมุติครูทำผังความคิดหนึ่งเรื่องครูก็จะวาดหัวข้อไว้ตรงกลางใช่ไหม ทีนี้เวลาเราทำผังความคิดอะเวลาหนูแยกออกไปหนูจะต้องใช้ความคิดในการแยกเป็นส่วนๆใช่ไหมฮะก็จะตีออกไปเส้นหนึ่งแล้วก็สร้างก้อนเมฆหนึ่งก้อนตีไปเส้นหนึ่งสร้างก้อนเมฆก้อนที่สองก้อนที่สามก้อนที่สี่ไอเนี้ยคือลักษณะของการทำผังความคิดของหนูถูกไม่ถูก เนี่ยการที่เรานะฮะมองในภาพรวมจากเรื่องใหญ่ๆหนึ่งเรื่อง แล้วเรากระจายออกไปนะฮะเป็นเรื่องย่อยๆแบบเนี้ย เนี่ยลักษณะการคิดแบบเนี้ยคือการคิดวิเคราะห์ คือการแยกออกเป็นส่วนๆลูก นะวิธีการแรกคือการแยกออกเป็นส่วนๆนะครับ ทีนี้หนูลองดูเนาะเขาบอกว่าการคิดแบบวิเคราะห์เนี่ยเป็นการกล่าวเฉพาะเจาะจงถึงรายละเอียด ขอโทษเนาะ <laughs> เส้นไม่ตรงซะละนะ เป็นการกล่าวถึงรายละเอียดนะฮะกล่าวถึงรายละเอียดว่าอะไรเอ่ยเป็นการกล่าวถึงรายละเอียดว่า อะไรฮะ ว่าส่วนประกอบของมันเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะทีนี้ช่วยเปิดไมค์หน่อยเร็วช่วยเปิดไมค์แล้วเดี๋ยวช่วยกันตอบหน่อยครูให้นักเรียนดูส้มผลนี้ถ้าหนูวิเคราะห์ส้มผลนี้โจทย์บอกให้หนูวิเคราะห์นะโจทย์บอกให้หนูวิเคราะห์นะ หนูจะวิเคราะห์อย่างไรบ้างหนูได้อะไรบ้างจากส้มผลนี้ลูก อ่ะลองช่วยกันตอบคนละหนึ่งข้อความก็ได้จ้ะ อ่ะเร็ว
สี
หนึ่งมีสีอะไรลูก
สีของผลส้ม
สีของผลส้มถูกต้องประการที่หนึ่งอ่ะต่อไปมีอะไรอีกช่วยกันตอบเลยค่ะ
มีรสชาติ
ลักษณะ
อ่ะอันที่สอง
ลักษณะ
มีรสชาติข่าวครับต่อไป มีอะไรอีก
ลักษณะ
ลักษณะเป็นยังไงครับอธิบายเลย
ทรงกลม
มีใบ
มีลักษณะเป็นทรงกลมแล้วก็เมื่อกี้บอกมีใบมีอะไรอีก ดูฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นี่ข้างในมีอะไรข้างใน
มีน้ำ
มีน้ำส้มใช่ไหมครับต่อไปมีอะไรอีก
ก้านมีก้าน
มีก้านมีก้าน อยู่กับใบ หมดแล้วยังในเนื้อส้มมีไหมเนื้อส้ม มีใช่ไหมเนื้อส้ม ในเนื้อมีอะไรในเนื้อมีอะไรเวลาเรากินส้มแล้วข้างในมีอะไร
เมล็ด
มีเมล็ดสมมุตินะสมมุติเวลาเราให้วิเคราะห์เนี่ยหนูโจทย์มันจะมาเป็นส้มผลหนึ่งแบบนี้ครับโจทย์อาจจะมาเป็นส้มผลหนึ่งหน้าที่ของหนูคือเราจะต้องแยกออกมาเป็นส่วนๆโอเคไหมใบเป็นใบลักษณะแบบไหนทรงกลมกลมอย่างไรผิวใช่ไหมอาจจะมีผิวก็ได้อีกหนึ่งอันผิวเป็นยังไงครับขรุขระใช่ไหมสีส้มส้มแบบไหนรสชาติหวานเปรี้ยวหรือเปล่าน้ำส้มน้ำส้มประกอบด้วยอะไรบ้างข้างในมีแร่ธาตุใช่ไหมมีวิตามินมีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่าการคิดแบบวิเคราะห์ ดังนั้นถ้าหนูสังเกตในชีวิตของหนูเนี่ยปกติและในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้การวิเคราะห์อยู่แล้วล่ะ ก่อนที่หนูจะไปบอกว่าหนูจะชอบหรือหนูไม่ชอบอะไรอ่ะหนูจะมีการคิดไตร่ตรองอยู่แล้ว ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นเพราะมันเป็นอย่างนั้นเพราะอย่างนี้มันมีการให้เหตุผลไป ในส่วนตรงนั้นเราเรียกว่าการคิดวิเคราะห์ครับคือการมองภาพใหญ่ๆให้กลายเป็นภาพย่อยๆย้ำคำนี้นะมองภาพใหญ่ๆให้กลายเป็นย่อยๆโอเคไหม นะดังนั้นการคิดวิเคราะห์คือการแยกแยะลูก ครูจะย้ำคำนี้ให้หนูจำขึ้นใจเลยนะการคิดวิเคราะห์คือการแยกแยะข้อความใดในโจทย์ข้อความใดในแบบฝึกหัดนะถ้าหนูไปเจอเนี่ยแล้วมันมีลักษณะของการแยกเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นส่วนเนี่ยเราเรียกว่าวิเคราะห์ ตัวอย่างเช่น ให้นักเรียนวิเคราะห์วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนครูตั้งโจทย์วิเคราะห์วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเวลานักเรียนจะวิเคราะห์ได้หนูก็ต้องแยกเป็นส่วนๆถูกไหมครับตัวละครเป็นยังไงใช่ไหมบทสนทนาของเรื่องเป็นยังไงลักษณะการแต่งเป็นยังไงผู้ประพันธ์เป็นยังไงใช่ไหมฮะเนื้อเรื่องกล่าวถึงอะไรคุณค่ามีกี่ด้านอะไรบ้าง เนี่ยลักษณะแบบนี้คือการคิดแบบวิเคราะห์ลูกคือการแยกเป็นส่วนๆลองวิเคราะห์ละครซิวิเคราะห์ละครละครนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรละครเป็นยังไงบ้างหน้าที่ของเราก็คือว่าเราก็จะไปวิเคราะห์อ๋อละครเรื่องนี้พระเอกนะมีปมชีวิตอย่างนี้นะผู้แต่งมีการเล่าเรื่องแบบนี้มาเจอกับนางเอกนะนางเอกเป็นคนสวยนะฮะแต่ว่านางเอกนิสัยไม่ดีพระเอกก็เลยมาทำให้นางเอกนิสัยดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือการมองลงไปข้างใน นะฮะมองลงไปข้างในคือมองอย่างละเอียดนะฮะ ทีนี้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงลูกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเวลาเราจะวิเคราะห์อะไรก็ตามเราจำเป็นจะต้องมีหลักความรู้ที่จะวิเคราะห์ก่อน ตัวอย่างเช่นตัวอย่างที่หนึ่งครับเภสัชกรที่วิเคราะห์สมุนไพร เขาวิเคราะห์ทำไมลูกเพื่อหาฤทธิ์ของตัวยา ดังนั้นความรู้ที่เขาต้องมีก่อนคือความรู้ทางเภสัชวิทยาและความรู้เรื่องของการใช้เครื่องมือเพราะถ้าเขาใช้เครื่องมือไม่เป็นและเขาไม่มีความรู้ด้านตัวยาเขาก็จะหาฤทธิ์ของตัวยาไม่ได้ ดังนั้นเภสัชกรนะที่ทำหน้าที่วิเคราะห์สมุนไพรเขาก็ต้องเนี่ยตีสมุนไพรออกมาในสมุนไพรมีอะไรบ้าง โอเคไหมในสมุนไพรมีอะไรบ้างและการที่จะวิเคราะห์ได้ก็ต้องใช้ความรู้ทางเภสัชนะทางยานะฮะแล้วก็ใช้เครื่องมือก็คือเครื่องมือที่ทำในการผลิตยาหรือดูยานั่นเองนั่นคือความรู้ที่เขาต้องมี เนาะดังนั้นขอย้ำเนาะ การที่เราจะวิเคราะห์อะไรก็ตามสักเรื่องหนึ่งเราต้องมีความรู้เรื่องนั้นก่อนนะครับ ตัวอย่างที่สองนักเศรษฐศาสตร์ที่วิเคราะห์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจเขาทำหน้าที่ในการวิเคราะห์สถานการณ์ทางเศรษฐกิจดังนั้นแสดงว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจคือหัวข้อใหญ่ใช่ไหม ถ้าจะวิเคราะห์ได้ก็ต้องวิเคราะห์ว่าเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเงินฝืดเงินเฟ้อใช่ไหมฮะงบดุลขาดดุลเกินดุลหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ต้องแยกไปในแต่ละด้านใช่ไหมฮะโดยเขาจะต้องใช้ความรู้ที่มีคือข้อมูลทางสถิติทางเศรษฐกิจและก็เศรษฐศาสตร์ในชีวิตที่เขาจะต้องนำมาวิเคราะห์ นะฮะเขาต้องมีทฤษฎีมีองค์ความรู้เนี่ยมาทำให้ตัวเหล่านี้มันกระจายออกได้ถ้าหนูไม่มีความรู้เรื่องนั้นเลยหนูก็จะวิเคราะห์ยากลูกหนูวิเคราะห์ยากสมมติหนูจะวิเคราะห์เรื่องคุณเมื่อกี้ขุนช้างขุนแผนไปแล้วใช่ไหมสมมติจะวิเคราะห์เรื่อง อะไรดี สามก๊กสมมติจะวิเคราะห์สามก๊กแต่หนูไม่รู้เรื่องสามก๊กเลยอ่ะหนูจะเล่าได้ไหมหนูก็เล่าไม่ได้หนูจะบอกได้ไหมว่าใครเป็นยังไงตัวละครเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงเราก็เล่าไม่ได้เพราะว่าทำไมคะเพราะว่า เราไม่รู้จักเรื่องนี้ดีพอนะต่อไปอย่างที่สามไอ้นี้ตัวอย่างเกี่ยวกับภาษาไทยเลยนักวรรณคดีนะฮะต่อไปหลายคนอาจจะไปเป็นนักวรรณคดีก็ได้นะ วิเคราะห์บทกวีนิพนธ์ก็คือกลอนที่เขาแต่งขึ้นในสมัยนี้ลูกเขาเรียกกวีนิพนธ์นะฮะเรื่องสั้นนวนิยายนะให้เข้าใจแจ่มแจ้งเขาก็ต้องมีความรู้คือหนึ่งเขาต้องมีความรู้ในเรื่องที่อ่านก่อนเขาต้องอ่านก่อนเขาต้องรู้ก่อนว่าเรื่องนั้นพูดถึงอะไรบ้างและเอาทฤษฎีของการวิเคราะห์เนี่ยนะของวรรณคดีเนี่ยมาวิเคราะห์เอาทฤษฎีมาจับลูกตัวละครบทสนทนาฉากบรรยากาศเนื้อเรื่องการเรื่องบทสนทนาอะไรแบบเนี้ยนะฮะนี่คือลักษณะของการวิเคราะห์คือการแยกแยะเป็นส่วนๆนะครับนะครูย้ำเสมอนะวิเคราะห์คือการแยกแยะเป็นส่วนๆนะครับวิเคราะห์คือการแยกแยะเป็นส่วนๆทีนี้มาสรุปขั้นตอนของการคิดเชิงวิเคราะห์ลูกเชิงวิเคราะห์คิดอย่างไรนะฮะ การคิดเชิงวิเคราะห์คิดยังไงบ้างเราต้องตั้งกำหนดขอบเขตก่อนลูกเราจะวิเคราะห์เรื่องอะไร วิเคราะห์เพื่ออะไร ใช้หลักอะไรหรือเครื่องมืออะไรในการวิเคราะห์ซึ่งตรงนี้มันคือความรู้ ใช่ไหมที่ครูพูดไปเมื่อกี้ตรงเนี้ยมันเรียกว่าความรู้ นะฮะแล้วเราค่อยๆเอาสิ่งที่เราวิเคราะห์เนี่ยมาเรียบเรียง ทีนี้กระบวนการตรงนี้ลูกจ๋าอันนี้เป็นกำหนดคร่าวๆเนาะเป็นกำหนดคร่าวๆที่ครูชี้แจงให้ทราบเฉยๆเนาะหนูอาจจะไม่ต้องจำก็ได้แต่ว่าหนูต้องเข้าใจว่าเวลาหนูใช้หลักการวิเคราะห์หนูต้องไล่ไปตามลำดับนะฮะวิเคราะห์อะไรวิเคราะห์เพื่ออะไรตั้งจุดมุ่งหมายก่อนแล้วก็ใช้เครื่องมืออะไรในการวิเคราะห์นะฮะ มาดูตัวอย่างการวิเคราะห์เรื่องที่ครูกำหนดตรงนี้คือสถานการณ์โควิด -19 สถานการณ์เนี่ยทันโลกเลยนะโควิด -19 เราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะประเมินสถานการณ์ใช่ไหมฮะเราจะมีกำหนดนิยามของสถานการณ์โควิด -19 เป็นอย่างไรในเมื่อเราไม่รู้จักกันมาเลยนะฮะครูก็ตั้งจุดมุ่งหมายก่อนว่าครูจะวิเคราะห์เรื่องโควิดเนี่ย ครูจะต้องเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรคที่มันเกิดขึ้นใหม่ โรคอุบัติใหม่คือโรคที่เกิดขึ้นใหม่อะเนาะ ทำให้เราได้เรียนรู้ในโรคที่เกิดขึ้นใหม่นะเพราะว่าโรคโควิดมันไม่เคยมีใช่ไหมพอโควิดมันไม่เคยมีปั๊บแต่มันก็กลายเป็นว่าเราก็เลยจำเป็นจะต้องทำไมฮะมาสร้างความรู้นี้เกิดขึ้นนะสร้างความรู้นี้เกิดขึ้นใหม่อีกทีนึงเพื่อที่เราจะได้รู้ว่านะโรคนี้เป็นอย่างไร เราก็จะใช้หลักความรู้อะไรบ้าง หลักความรู้ที่เราจะใช้นะฮะก็จะมีเรื่องโรคเรื่องที่มาเรื่องลักษณะของโรคแล้วก็ความรู้ทางการแพทย์อื่นๆรวมไปถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในการพิสูจน์นะฮะจากโรคโควิด -19 เนี่ยเราไม่รู้เลยนะพอเรามีความรู้เรื่องพวกนี้เราใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเราใช้เทคนิคทางการแพทย์มาเข้ารู้นะฮะเรามาตรวจสอบเราก็พบว่าโควิด -19 นะฮะเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะฮะมีรหัสสารพันธุกรรม RNA อะไรใช่ไหมมีลักษณะเจอโครโมโซมใช่ไหมคะมีการไล่กันเป็น DNA เป็น RNA เป็นอะไรแบบเนี้ยนะมีการถ่ายทอดทางคนสู่คนลักษณะของมันเกิดมาจากเชื้อไวรัสนะฮะเป็นเชื้อไวรัสแบบเนี้ยแล้วมีปุ่มนูนออกมาเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ยการที่เรารู้เราเห็นเรารู้ว่าเชื้อโรคเป็นตัวแบบเนี้ยเราเห็นแบบนี้ว่าโควิดเป็นลักษณะแบบเนี้ยเพราะเราทำการวิเคราะห์ลูก โอเคไหมเราทำการวิเคราะห์เราแตกรายละเอียดออกไปนะฮะจนกระทั่งเราก็ได้เป็นความรู้นะฮะที่เราได้รับทราบกันอยู่ณปัจจุบัน เนี่ยคือลักษณะตัวอย่างแรกคือการคิดวิเคราะห์ นะฮะนี่คือการคิดแบบวิเคราะห์นะครับ ต่อไป ประการที่2การคิดแบบที่2คือการคิดสังเคราะห์อันนี้หนูจำเลยว่าตรงข้ามกับวิเคราะห์เลยลูกสังเคราะห์จะตรงข้ามกับวิเคราะห์เลยวิเคราะห์คือการแยกแยะแต่สังเคราะห์คือการรวมเข้าด้วยกัน สังเคราะห์คือการรวมเข้าด้วยกันหนูสังเกตภาพด้านซ้ายนะ มันรวมอะไรอะคะมันรวมอะไรเอ่ยเด็กๆคะมันรวมอะไร การสังเคราะห์แสงของพืช มันสังเคราะห์แสงของพืชคือมันรวมอะไรบ้างมันรวมแสงรวมคาร์บอนรวมน้ำรวมแร่ธาตุใช่ไหมฮะรวมอะไรก็ตามเนี่ยแร่ธาตุในดินมันดูดขึ้นไปลูกมันรวมจากส่วนเล็กๆอ่ะมันรวมจากส่วนเล็กๆอ่ะแล้วกลายมาเป็นอาหารของพืชลูก มันรวมจากส่วนเล็กๆแล้วกลายเป็นอาหารของพืช โอเคไหมเนาะดังนั้นการคิดสังเคราะห์คือการคิดรวมเข้าด้วยกัน สมมุติเวลาหนูดูรายการทำอาหารในทีโทรทัศน์เนี่ยมาสเตอร์เชฟอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะเขามีวัตถุปริศนาใช่ไหมเขาจะมีนู่นนั่นนี่มาตั้งให้อ่ะแต่เขาไม่บอกให้คุณทำอะไรให้เชฟทำไมเองลูกให้เชฟรังสรรค์หรือสร้างสรรค์มันขึ้นมาเอง นะเขาให้เชฟเนี่ยรังสรรค์สร้างสรรค์อุปกรณ์สร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์อาหารขึ้นมาเองโดยที่แต่ละคนได้วัตถุดิบเหมือนกัน แต่สร้างสรรค์ออกมาคนละอย่างนั่นคือการสังเคราะห์ลูกคือการรวมจากส่วนเล็กๆเข้าด้วยกัน ดังนั้นภาพที่เห็นก็คือว่ามีองค์ประกอบเป็นส่วนเล็กๆกระจัดกระจายอยู่บนโลกใบนี้ หรือมีความรู้ทฤษฎีอะไรก็ตามอยู่เรื่องนี้หน้าที่ของหนูคือหนูจับมันมารวมกันลูก หนูจับแต่ละส่วนเนี่ยมันจะมารวมกันจนเกิดเป็นก้อนใหญ่ นะหน้าที่ของหนูคือจับมารวมกันจนเกิดเป็นก้อนใหญ่ เกิดเป็นสิ่งใหม่แล้วและก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ สิ่งที่ครูจะให้หนูเห็นภาพชัดที่สุดของกระบวนการสังเคราะห์และไม่ต้องพูดเยอะเลยก็คือสิ่งที่หนูเรียนมาตอนม.5 คือ IS IS ที่หนูเรียนอ่ะมันคือกระบวนการสังเคราะห์ข้อมูลเลยลูกมันคือการอ่านและรวบรวมข้อมูลเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าการสังเคราะห์ นะฮะ ทีนี้ตัวอย่างก็แน่นอนอันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะฮะยกตัวอย่างเดียวพอ เราต้องมีความรู้เหมือนเดิมลูกจะสังเคราะห์ได้ต้องมีความรู้เหมือนเดิม ครูให้นักเรียนสังเคราะห์ประโยคก็คือแต่งประโยค แต่ขอโทษนะถ้าหนูไม่มีความรู้ด้านภาษาไทยหนูไม่มีความรู้ด้านตัวอักษรไทยหนูไม่มีความรู้ด้านถ้อยคำหนูจะแต่งประโยคได้ไหมลูก ได้ไหมฮะ คำตอบคือ แต่งไม่ได้ ถูกไหมดังนั้นหนูจะต้องมีความรู้เรื่องถ้อยคำมีความรู้เรื่องการเรียงประโยคโครงสร้างก่อนประธานกริยากรรมถูกไหมฮะหนูจึงจะสามารถนำมาแต่งเป็นประโยคของหนูได้ เนี่ยเขาเรียกลักษณะการสังเคราะห์ข้อมูลลูก นะการสังเคราะห์ การคิดแบบสังเคราะห์จะคิดแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูเนาะ มาดูหน้าตรงนี้ วิธีการคิดเชิงสังเคราะห์ตรงนี้ครูขอโทษเนาะอันนี้เขียนผิดต้องเป็นสังเคราะห์ วิธีคิดเชิงสังเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงบ้างหนูดูนะเหมือน IS เลยลูกตั้งจุดมุ่งหมายคือบทที่1หาความรู้ทฤษฎีบทที่เท่าไหร่ครับจำได้ไหม บทที่2หนูจำรายงาน5บทได้ไหมลูกรายงาน IS 5บทอ่ะ เนี่ยบทที่1บทที่2ทำความเข้าใจส่วนต่างๆก็คือกระบวนการใช่ไหมคะบทที่3ใช้หลักความรู้นำมาสรุปผลและเป็นบทที่4แล้วก็สุดท้ายอภิปรายผลเป็นบทที่5เนี่ยกระบวนการ IS ทั้ง5ลูกคือกระบวนการสังเคราะห์หมดเลย โอเคนะฮะกระบวนการ IS ทั้ง5คือกระบวนการสังเคราะห์นะฮะ ตัวอย่างเช่น เราต้องการนะฮะจะสังเคราะห์เรื่องของการใช้ชีวิตวิถีใหม่ ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตวิถีใหม่ใช้ยังไงไม่รู้เลยก่อนหน้านี้เราไม่เคยรู้เลยถูกไหมลูกเราใช้ไม่ได้เลยเราต้องหาความรู้ก่อน ความรู้ว่าชีวิตวิถีใหม่ในโควิดเนี่ยเราต้องรู้จักโรคก่อนโรคเป็นยังไง รู้ที่มามันก่อนรู้การกระจายก่อนรู้อาการของโรคก่อน เราไปหาความรู้พวกนี้มา แล้วเราทำความเข้าใจปั๊บมันจึงจะได้คำตอบมาเป็นมาตรการลูก อ๋อก็เพราะว่าโรคนี้มันกระจายผ่านทางน้ำลายดังนั้นเราต้องหาผ้ามาปิดน้ำลายเอาไว้ก็ใส่หน้ากากอนามัยเห็นไหมสมมุติว่าโรคนี้มันมีการกระจายของโรคโดยการติดต่อกันนะดังนั้นเวลาคุยกันก็ต้องทำไงกันยืนห่างกัน ก็ได้เป็นมาตรการโอเคไหมฮะ เนี่ยลักษณะของเราจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะลักษณะของเราแบบนี้จนกระทั่งเราได้ข้อมูลใหม่ขึ้นมาก็เรียกว่าการสังเคราะห์ดังนั้นครูขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะว่าการสังเคราะห์คือการรวมข้อมูลเข้าด้วยกันลูก การสังเคราะห์คือการรวมข้อมูลเล็กๆเข้าด้วยกันเนาะ โอเคไหมการรวมข้อมูลเล็กๆเข้าด้วยกันเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ และ มาดูนะประการสุดท้ายอันนี้ครูขอข้ามเนาะนี่ครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ ประการสุดท้ายการคิดแบบที่3คือการคิดประเมินค่าลูก หนูจำแบบนี้นะเวลาหนูไปเจอในข้อสอบอะ แล้วถ้าหนูเห็นว่าการคิดแบบนี้มันมีลักษณะที่บอกว่าดีเลวเป็นคุณเป็นโทษคุ้มหรือไม่คุ้มเป็นประโยชน์ไม่ประโยชน์คือมันพูดถึงคุณค่าลูกค่าในที่นี้ก็คือคุณค่า ถ้าเมื่อไหร่มันพูดถึงคำว่าค่าหรือคุณค่าตรงเนี้ยมันคือการพิจารณาตัดสินมันเป็นการคิดแบบประเมินค่าแล้วลูก โดยปกติทั่วไปอ่ะหนูจะบอกว่า เฮ้ยครู สาวนี้สวยจังเลยอ่ะ หนูประเมินค่าออกมาแล้วว่าสวยใช่ไหมคะตรงนี้คือประเมินค่าหนูประเมินค่าออกมาแล้วว่าสวยอ่ะ หนูมีเกณฑ์อะไรมาบอกว่าเขาสวยลูก1 2 3 4 5มันก็ต้องมีใช่ไหมใช่ หนูบอกว่าอุ้ยครูไอ้นี่มันดีจังเลยมันดีคำตอบคือดีหนูก็ต้องมีเกณฑ์บอกว่าอะไรมันคือดีดังนั้นกระบวนการก่อนประเมินค่าได้อะหนูต้องวิเคราะห์ก่อนใช่ไม่ใช่ หนูต้องวิเคราะห์ก่อนหนูต้องสังเคราะห์ก่อนหนูจึงตอบได้ว่ามันสวยหรือมันดีมันไม่ดีอย่างไรนะครับ ดังนั้นเวลาไปเจอในข้อสอบอะหนูเจอแบบนี้เลยถ้าครูบอกว่า โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ ขอโทษนะใช้คำว่าน่าอยู่ คำว่าน่าอยู่แสดงว่า มันตัดสินแล้วยังลูกเป็นข้อสรุปแล้วยัง
ไม่
น่าอยู่ มันบอกว่ามันดีไหมน่าอยู่นี่คือดีไหม ถ้าน่าอยู่ก็คือดีใช่ไหมฮะถ้าน่าอยู่ก็คือดีแสดงว่าตรงนี้คือการประเมินค่าละ สมองของเราอ่ะเห็นปุ๊บบอกว่าดี เราคิดข้ามขั้นไปลูก มันเป็นกระบวนการวิธีการที่เราคิดวิเคราะห์ไปแล้วผ่านเซลล์สมองอ่ะมันใช้เวลาเร็วมากเลยนะสมองวิ่งผ่านเนี่ยเร็วมากเสี้ยววินาทีลูกๆตอบได้เลยฉันไม่ชอบ เอ้าการไม่ชอบคือการประเมินค่านะ ดังนั้นแสดงว่ากว่าหนูจะประเมินค่าได้หนูต้องผ่านวิเคราะห์มาก่อนหนูผ่านสังเคราะห์มาก่อนใช่ไม่ใช่ นั่นแหละคือกระบวนการที่เกิดขึ้นในหัวอย่างรวดเร็วลูกนะนั่นคือความน่าพิศวงนะน่าประหลาดใจนะที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนเราทีนี้เกณฑ์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูเนี่ย ตั้งเอาเองก็ได้ หรือหนูจะเอาแนวเทียบก็ได้แล้วแต่หนูต้องมีเกณฑ์นะครูจะบอกว่าหนูทำงานชิ้นนี้ดี ครูต้องบอกก่อนว่าหนูมีคุณสมบัติอะไรถึงดี เช่นเขียนถูกสะกดคำสวยระบายสีสวยอะไรแบบนี้เป็นต้น อ่ะพอรวมแล้วมันก็จะดีนะฮะ ถ้าหนูเจอข้อความในนี้ในข้อสอบเนี่ยเวลาข้อสอบเขาให้เขาจะให้ข้อความแบบนี้มาลูกเนี่ยเขาจบข้อความแบบนี้มา พอเขาให้ข้อความนี้มาปั๊บก็ถามว่าข้อความที่กำหนดให้เป็นการคิด ลักษณะใด ข้อความที่กำหนดให้เป็นความคิดลักษณะใด ถามแบบนี้เลยนะเป็นการคิดลักษณะใดนะตอบง่ายๆเลยลูกดูจาก keyword หนูเจอคำว่าอะไรฮะ เจอคำว่าดี หนูเจอคำว่าดีหนูตอบทันทีเลยข้อนี้เป็นอะไรทันทีคะ ประเมินค่าจบ เนี่ยคือลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ ต่อไปวิธีคิดการประเมินค่าก็คงไม่ต้องย้ำรายละเอียดมากนักนะฮะการประเมินค่าคือการตัดสินแต่เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าก่อนที่หนูจะตอบได้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีนะฮะ สูบบุหรี่ดีหรือไม่ดี ถ้าเราตอบไม่ดีหนูต้องวิเคราะห์แล้วว่า บุหรี่ไม่ดียังไงมันเกิดขึ้นมาจากอะไรทำไมมันถึงไม่ดีโทษมันมีอะไรบ้าง เนี่ยเราเกิดมาจากการวิเคราะห์ก่อน ดังนั้นแสดงว่านะดังนั้นแสดงว่าเวลาเราคิดเราก็จะต้องประกอบด้วย3กระบวนการคือคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์แล้วประเมินค่าลูก อีกทีหนึ่งนะ คิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์และคิดประเมินค่า3ลักษณะนะฮะคิดวิเคราะห์จำง่ายๆคือแยกแยะ คิดสังเคราะห์จำง่ายๆคือรวม และพิจารณานะฮะประเมินค่าคือการตัดสินค่า มี3 keyword ที่ให้หนูจำ นะฮะหนูจะได้เข้าใจนะฮะ ทีนี้มาดูต่อ เรื่องสุดท้ายของเราเราบอกว่าครูแล้วเราคิดทั้ง3รูปแบบเนี่ยวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินค่าเราเอาไปทำอะไรคำตอบคือเราเอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันลูกจุดมุ่งหมายตัวชี้วัดของเรื่องนี้คือนักเรียนอ่านข้อความแล้วนักเรียนสามารถนำความรู้หรือข้อความที่ได้เนี่ยไปแก้ไขสถานการณ์ในชีวิตได้แก้ปัญหาในชีวิตได้นะปัญหาที่เกิดขึ้นคือความยุ่งยากนะปัญหาที่เกิดขึ้นคือความยุ่งยากในชีวิตไงเด็กๆคือความยุ่งยากดังนั้น ธรรมชาติของมนุษย์จะต้องการตัดความยุ่งยากออกจากตัวเอง ต้องการตัดความยุ่งยากออกจากตนเองดังนั้นจะตัดความยุ่งยากออกจากตัวเองได้ยังไงบ้างเราก็ต้องมาดูที่สาเหตุของปัญหาใช่ไหมฮะ ปัญหาจะมีอยู่ทั้งหมด3ประเภทคือปัญหาเฉพาะบุคคลปัญหาเฉพาะกลุ่มและปัญหาสาธารณะปัญหาเฉพาะบุคคลก็ไม่ต้องพูดเยอะปัญหาใครปัญหามันลูกปัญหาของตัวเองปัญหาเฉพาะกลุ่มคือกลุ่มเราช่วยกันรับผิดชอบและปัญหาสาธารณะคือปัญหาที่เกิดในสังคม นะฮะดังนั้นพอเรามีการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าแล้วหนูก็ต้องใช้ในการหาสาเหตุ คำพระพุทธสอนไว้แล้วเนาะว่าถ้าจะแก้ปัญหาต้องแก้ที่สาเหตุนะฮะนั้นหนูจะทำยังไงให้หนูได้สาเหตุของปัญหาหนูเกิดปัญหาขึ้นหนึ่งปัญหาแฟนบอกเลิกอ่ะแฟนเลิกแบบเนี้ยหนูจะเกิดปัญหาขึ้นหนูทำยังไงลูกหนูจะ move on หรือหนูจะทำยังไงหนูต้องหาสาเหตุก่อนลูก และการที่หนูนั่งหาสาเหตุอ่ะเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ โอเคไหมฮะการที่หนูนั่งสาเหตุอ่ะมันคือการวิเคราะห์ หนูวิเคราะห์เสร็จแล้วสาเหตุมันคืออย่างนี้ถ้าหนูอยากจะปรับปรุงแก้ไขไม่ให้มันเกิดในครั้งต่อไปอ่ะหนูก็ต้องหาเป้าหมายลูกการหาเป้าหมายคือการสังเคราะห์ เพราะหนูต้องหาแนวทางแล้ว ว่าพอสาเหตุแบบนี้หนูจะแก้วิธีที่1แก้วิธีที่2แก้วิธีที่3แก้วิธีที่4หนูมีวิธีแก้หลายวิธีเลยนั่นคือการสังเคราะห์ขึ้นมาลูกไม่มีใครบอกเรานะแต่เราต้องไปหาเองนั่นคือการรวมข้อมูลเข้าด้วยกันแล้วหนูก็สังเคราะห์ขึ้นมาเป็นทางแก้ปัญหา พอหนูวิเคราะห์แล้วหนูสังเคราะห์แล้วสุดท้ายหนูต้องแก้ปัญหาโดยที่หนูจะต้องเลือกลูก เลือกวิธีที่ดีที่สุด หนูต้องเลือกวิธีที่ดีที่สุดนั่นคือการประเมินค่า เห็นความสัมพันธ์แล้วยังลูก เห็นความสัมพันธ์แล้วยังครับ คิดวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุ คิดสังเคราะห์เพื่อหาแนวทางแก้ไข และประเมินค่าแนวทางที่เหมาะสมที่สุดและปฏิบัติ โอเคนะ โอเคไหมดังนั้นกระบวนการทั้ง3คือคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์และคิดประเมินค่าจึงเป็นสิ่งสำคัญนะฮะที่จะนำไปสู่ในกระบวนการแก้ปัญหานั่นเอง โอเคเนาะดังนั้นกระบวนการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์และประเมินค่าตรงนี้มันจะนำไปสู่กระบวนการคิดแก้ปัญหา